Oh my gosh, hello!
Oh, baby Branch! I'm John Dory, Branch's brother.
What?
สวัสดีค่ะทุกคน เปรมจากช่อง SudJeng ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิว Trolls 3 Band Together นะคะว่าเรารู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างนะคะ
Drama. Corn me, Dinkles.
บอกก่อนว่าเราเนี่ยเป็นแฟนคลับโทรเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เป็นแฟนคลับแค่ดิสนีย์นะ ซึ่งเราเนี่ยติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะคะ Hey I'm not giving up today
I will get back up again!
ซึ่งตั้งแต่ดูครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ แล้วพอมามีภาคที่2เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปดูในโรงเลยนะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าประทับใจเหมือนกันนะคะ และไหนๆก็ไหนๆภาค3มาแล้วเราจะพลาดได้ยังไง ซึ่ง Trolls 3 Band Together นะคะ จะพาเราไปพบกับอดีตของแบนด์กับเหล่าพี่ชายทั้ง 4 คนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย จอห์น ดอรี่ ฟลอยด์ สปรูท และก็เคลนะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยเคยเป็นบอยแบนด์ชื่อดังวงโบรโซนนะคะ
Second chance with your brothers, Branch.
แล้วพลังประสานเสียงของวงนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย เพราะว่ามันเพราะจนถึงขั้นทำให้เพชรแตกได้ค่ะ
What?
Ow!
แต่ปรากฏว่าเปิดเรื่องมาพักหนึ่ง วงแตกจ้ะ ทำให้พี่ๆแต่ละคนนะคะ ก็ต่างแยกย้ายกันไปทำความฝันเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องเดี่ยวหรือว่ามีครอบครัวต่างๆนานานะคะ ทำให้ Baby Branch เนี่ยก็อยู่กับคุณย่าตั้งแต่เด็กจนโตนั่นเองค่ะ แล้วเรื่องนะคะมันก็เกิดขึ้นที่ว่าหนึ่งในพี่น้องของ Branch นะคะ ซึ่งก็คือฟลอยด์เนี่ยโดนวายร้ายจับตัวไปนะคะ ซึ่งก็คือ2พี่น้อง pop star อย่างวีเนียแล้วก็เวลเวตนะคะ แล้วที่จับไปเนี่ยก็เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องการพรสวรรค์ในการร้องเพลงของโทรนั่นเองค่ะ ซึ่งฟลอยด์เนี่ยก็ถูกขังไว้ในขวดเพชรนะคะ ทำให้ไม่มีอะไรมาทำลายได้เลยนอกจาก อะไรคะเดาออกไหมคะ นอกจากพลังประสานเสียงสุด perfect ของวงโบรโซนนั่นเองค่ะ ทำให้แบนด์ป๊อปปี้แล้วก็เหล่าพี่ชายนะคะ จะต้องกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อช่วยฟลอยด์ให้เป็นอิสระนั่นเองค่ะ
Second chance with your brothers, Branch.
สำหรับรีวิวความรู้สึกหลังดูนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันก็มีทั้งความรู้สึกดีแล้วก็มีความรู้สึกที่แอบ fail เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าส่วนตัวคือเราชอบภาค1แล้วก็ภาค2มากๆนะคะ ทุกคนดูได้จากของสะสมทั้งหมดที่เรามี ของโทรนะคะ คือเราอ่ะชอบภาค1กับภาค2มากๆทุกคน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ากับภาค3อ่ะมันก็แอบคาดหวังนิดนึงว่าแบบมันก็คง ดีไม่แพ้กันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปดูอ่ะทุกคนเรากลับรู้สึกว่าภาคเนี้ยช่วงแรกๆอ่ะมันค่อนข้างเหนื่อยไปนิดนึง เหมือนว่ามันฝืดๆอ่ะทุกคน แต่แบบพอมากลางๆมันก็เริ่มมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วปกติอ่ะทุกคนคือโทรอ่ะมันจะเด่นเรื่องร้องเพลงใช่ปะ ซึ่งเรารู้สึกว่าภาคเนี้ย เพลงมันไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่นะคะ อย่างปกติอะเวลาเปิดเรื่องอะทุกคนโทรมันจะแบบเปิดด้วยเพลงแบบ เวอร์เวอร์สดใสสดใสแบบ everybody แกว่งจะคมละลมไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ซึ่งเราอะชอบ การเปิดเรื่องแบบเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนเป็นสไตล์โทรไปแล้วอะ แต่ภาคเนี้ยไม่รู้เพราะอะไรอะ คือมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สดใสนะ แต่ทำไมรู้สึกว่าไม่ว้าวก็ไม่รู้อะ และสำหรับภาคนี้นะคะทุกคนตัวละครโปรดของเราอย่างคูเปอร์ บิกกี้ กายไดมอนด์ อะไรพวกเนี้ย พวก the gang เนี้ย ก็คือน้องโดนตัดบทไปเลยทุกคน เหมือนโผล่มาแค่ตอนเริ่มเรื่องนิดเดียวแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะไม่เจอน้องอีกเลยนะคะ ซึ่งก็รู้สึก เสียดายเหมือนกันน่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นว่าปกติอะทุกคนโทรอะ จะภาค1หรือ2อะ เขาจะเล่าเรื่องราวผ่านสมุดตัดแปะของป๊อปปี้ใช่ไหมทุกคน อย่างเช่นภาค2อย่างเงี้ยที่เป็น Trolls World Tour ซึ่งทำให้เราค้นพบว่าโทรอ่ะมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหม ไม่ได้มีแค่โทรป๊อป แต่ยังมีแบบโทรล็อก โทรคันทรี โทรโน่นโทรนี่อะไรอย่างเงี้ย
Like a lot, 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 lot bigger.
ซึ่งสมุดตัดแปะของป๊อปปี้อ่ะมันทำให้เราแบบเหมือนเข้าใจโลกของโทรมากขึ้นว่าเอ้ยอะไรมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน แล้วตอนนี้หนังกำลังจะเดินทางไปไหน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 อะไรเงี้ย มันเหมือนทำให้เราอ่ะเห็นภาพมากขึ้นนะคะ แต่กลายเป็นว่าภาคเนี้ย ไม่มีเลยทุกคน แล้วมันก็เป็นการเดินทางเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าก็ต้องไปตามหาพี่ชายโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งภาคเนี้ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ มันมีตัวละครใหม่เข้ามา ซึ่งก็คือตัวร้ายใช่ไหม แล้วเราอะก็แอบงงมากว่าตัวร้ายอะคือใคร คือใครในที่นี้ก็คือตัวอะไรสปีชีส์อะไร เพราะว่าตัวใหญ่ มากๆ โทก็ไม่ใช่ แล้วเบอร์เกนก็ไม่ใช่ แล้วความรู้สึกเราคือตัวร้ายอะมันเป็นตัวที่สำคัญอะทุกคน แต่หนังอะมันเปิดมา โดยที่ทิ้งให้เราสงสัยว่าเอ๊ะนี่ตัวอะไรอะไรเงี้ย แต่กลับไม่ได้เฉลยอะไรให้เราเลยว่าสิ่งนี้คืออะไร ไม่มีการเล่าเรื่อง ไม่มีการพูดถึงหรืออธิบายอะไรเลยนะคะ เรียกได้ว่าภาคเนี้ยคือภาคพี่น้อง reunion จริงๆทุกคน เพราะว่าแบนเนี่ยก็ได้เจอพี่ชายอีก4คนที่เหลือใช่ไหม ส่วนป๊อปปี้ก็ยังได้เจอพี่สาวที่หายไปเนิ่นนานที่ชื่อว่าวีว่านะคะ
Yeah?
Poppy, I'm your sister.
My what?
Did you just braid my hair?
You're welcome. It looks so good.
I love it!
และตัวร้ายทั้งสองคนยังเป็นยังไงคะ ยังเป็นพี่น้องกันอีกค่ะทุกคน เรียกได้ว่าภาคนี้คือภาคพี่น้องจริงๆนะคะ นี่คือเล่าแบบไม่ spoil เลยนะทุกคน ทุกคนฟังอาจจะคิดว่าเรา spoil ใช่ปะแต่จริงๆเราไม่ได้ spoil นะคะ ถ้าดูใน teaser จะเห็นได้ว่าเขาเฉลยมาหมดแล้วนะว่าใครเป็นพี่น้องใคร ใครเป็นรู้จักกับใครอะไรยังไงนะคะ ถึงแม้เราจะพูดมาขนาดนี้แล้ว แต่ว่าหนังเนี่ยมันไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบอ้ออย่าดูอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ คือมันก็ยังคงสนุกอะทุกคน คือดูแบบไม่ได้คิดอะไร มันก็ยังคลายเครียด มันก็ยังสดใส มันก็ยังฟุ้งฟิ้งเหนือจินตนาการอยู่นะคะ แต่แค่ถ้าถามว่าชอบไหมเนี่ยก็ชอบ แต่มันไม่ได้ชอบเท่าภาค1กับภาค2แค่นั้นเองค่ะ
Brother.
Transition
What?
และสำหรับป๊อปปี้กับแบรดนะคะ ที่จีบกันมาตั้งแต่ภาค1จนถึงภาค2นะคะ ตอนนี้ทั้งสองคนก้าวข้ามผ่าน friend zone มาเป็นแฟนกันแล้วค่ะ ซึ่งในภาคนี้นะคะ ทั้งสองคนเนี่ยยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม ไปผจญภัยด้วยกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วภาคเนี้ย เรารู้สึกว่า มันความรักมันน่ารักอะทุกคน คือภาคเนี้ยเหมือนแบบมันเจออุปสรรคอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า ทั้งสองคนเนี้ยคือไม่ทิ้งกันไปไหนเลย แล้วก็ให้กำลังใจกันดีมากนะคะ คือเราชอบตรงนี้มากจริงๆ ไม่รู้ว่าถ้าภาคหน้ามาทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันไหมนะคะ
Yeah. Oh, because it would be weird if we got married.
<laughs> Yeah, so weird.
<laughs> Wow. Blech.
การยิงมุกความเกลียนอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าหนังก็ยังทำได้ดีอยู่นะคะ นอกจากนี้หนังก็ยังสอนแง่คิดดีๆเกี่ยวกับพี่น้องแล้วก็การมีครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกประทับใจตรงนี้เหมือนกันนะ และสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่ายังเป็นหนังที่เด็กยังคงดูได้และผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังดูได้เช่นเดียวกันนะคะ เผลอๆผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะขำมุกตลกมากกว่าเด็กๆอีกนะ
Biddy B, maybe a smaller diaper.
If this diaper was any smaller, I could taste it.
และสรุปภาพรวมของหนังเรื่องนี้นะคะ จะบอกว่ามันก็สนุกดีแบบเกรียนๆดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่แค่มันไม่ได้ว้าวเท่าภาคแรกๆเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าถึงขนาดต้องรีบไปดูเลยไหม ก็จะขอตอบว่าถ้าไม่ได้ว่างขนาดนั้นก็ยังไม่ต้องไปก็ได้นะคะ รอดูสตรีมมิ่งก็ได้ แต่ถ้าสำหรับผู้ปกครองคนไหนที่อยากจะหาการ์ตูนดีๆให้เด็กๆดูสักเรื่องหนึ่ง เราก็รู้สึกว่า Trolls 3 เนี่ยก็ยังเป็น choice ที่ดีอยู่นะคะ สำหรับคะแนนนะคะ หนังเรื่องนี้เราขอให้อยู่ที่ 6.5 เต็ม 10 นะคะ แอบเสียดายเหมือนกันนะทุกคน คือที่ผ่านมาเขาทำไว้ดีมากอะ แล้วเราก็แบบคาดหวังอะ แต่ถ้าไม่เชื่อไปดูเองได้นะจ๊ะ แล้วคิดเห็นยังไง มาคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Bye. See you later.